In the streets, every freak out, singing like, singing like, party like.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าว แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็ไม่กันในเกม Minecraft กันนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันในซีรีส์ใหม่ของเราก็คือ Minecraft One Block นะคะไม่ใช่แค่ One Block ธรรมดาแต่เป็น One Block ในโลกซอมบี้ค่ะทุกคนก็บอกเลยนะคะว่าซีรีส์นี้คือท้าทายบุ๋มมากๆนะคะเนื่องจากว่าเราเคยเล่น One Block มาก่อนแล้ว One Block รอบนี้มันจะยากขึ้นไปอีกนะคะโอเคเรามาเริ่มทุบบล็อกกันเลยดีกว่านี่นะคะอันนี้ก็ต้องทุบไปเรื่อยๆนะคะจริงๆแล้วบุ๋มอัดคลิปนี้อุ๊ไม้ตกบุ๋มอัดคลิปนี้ไปแล้วรอบนึงแต่ว่าลืมเปิดใหม่นะคะทุกคนแต่ก็ยังเล่นไม่ได้ไปไกลมากหรอกโอ้โหเนี่ยแล้วมันชอบบั๊กแบบเนี้ยโอ้โห มันบั๊กแบบเนี่ยมันบั๊กตกอะทุกคนบุ๋มไม่ได้ตั้งใจนะแต่ดีที่มันตกแล้วไม่ตายค่ะทุกคนไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเรามาดูของอันนี้หน่อยดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นหนังสือเนี่ยให้เราอ่านเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็จะมีอันนี้ก็คือเครดิตนะคะว่าใครเป็นผู้สร้างแมปอะไรยังไงนะโอเคมาเรามาตั้งใจเล่นกันดีกว่าสำหรับในวันนี้วันแรกนะคะว่าเราคงจะยังไม่มีของอะไรมากมายหรอกแต่สิ่งที่เราจะต้องมีอย่างแรกเลยก็คือเราต้องมีอุปกรณ์ให้ได้ก่อนนี่คะในตัวนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอทำการ ขยายเกาะหน่อยของชอบตกเหลือเกินอย่างน้อยก็มีเกาะเพิ่มขึ้นมันจะได้ไม่ตกมั้งอู้ได้ไม้มาถือว่าโชคดีอยู่นะคะเนี่ยเก็บมาเก็บดินเก็บอะไรต่างๆตัวนี้เก็บอะไรได้เก็บไปก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเอามาทำอุปกรณ์ของเราในอนาคต ตอนนี้บุ๋มทุบไปแล้ว50กว่าบล็อกนะคะแต่เก็บได้ไม่กี่บล็อกเอง <laughs> บางบล็อกก็คือหล่นลงไปข้างล่างนะคะ เดี๋ยวขอทุบบล็อกแป๊บนึงแล้วกันนะ อ้าวเอาอีกแล้ว โอเค <laughs> ดีนะมันตายของไม่ตกอันนี้บุ๋มไม่ได้ตั้งค่าโลกเพิ่มเติมเลยนะคะก็คือกดสร้าง map มาแล้วมันก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ถามว่าดีไหมก็ดีแหละมันดีตรงที่อย่างน้อยเราตกลงไปแล้วก็ไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ดีตรงที่มันก็ยังมีบั๊กอยู่นะคะใน map นี้ก็ใครอยากเล่นก็ไปซื้อกันได้นะคะใน Marketplace นั่นเองนะราคาเท่าที่บุ๋มจำได้ก็ประมาณ100กว่าบาท100นิดๆนะคะ ตอนนี้ได้มา8บล็อกแล้วแบบนี้แปรไม้สิคะทุกคนยังไงซะไม้แบบดิบๆแล้วก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วแล้วก็ทำอุปกรณ์กันค่ะ ทำอุปกรณ์อาจจะมีที่ขุดเอาไว้ขุดหินนะคะแล้วก็จะมีอันนี้เอาไว้ตักดินแล้วก็มีอีกอันนึงเอา <laughs> ไม่พอซะงั้นทำสติ๊กเพิ่มแล้วก็ทำขวานนิดหน่อยนี่ค่ะโอเค มาไปต่อ อุ้ย ปลดล็อกอะไรกันเนี่ย ว้าวโอ้มีของข้างในกล่องแล้วก็มีของมาในตัวด้วยนะคะเป็นพวกอุปกรณ์ขั้นต้นและบุ๋มเพิ่งคราฟไปเมื่อกี้อ่ะ สุดยอดไปเลยอ่ะเขามีชุดเกราะหนังมาให้แล้วก็มีพวกดาบนะคะกับพวกที่ขุดโอ้โหแล้วบุ๋มคราฟมาทำไม <laughs> ถ้ารู้ว่าจะให้มาจะคราฟไหมโอ้โหเอ้ยมาค่ะโดกล่องอ่ะโดได้เฉยเลยนึกว่าจะเอาไม่ได้นะเนี่ย emerald จะมาแบบนี้บ่ได้โลกอ่ะอย่างน้อยบุ๋มก็เอาหินได้อยู่นี่คะตอนนี้ก็คืออะไรมาก็ได้ว้าย น้องเป็นวัวซอมบี้ติดเชื้อบ่นี่ <laughs> ทำไมน้องมาแบบตาแดงก่ำนี่คะ คิดว่าน่าจะเป็นแค่ texture pack ดังนั้นก็อย่าไปสนใจมากเก็บน้องไว้บนเกาะของเรานี่แหละค่ะว้ายแกะเขียวโอเคขยับไปนะอย่ามาเกะกะขณะที่เรากำลังปฏิบัติหน้าที่มาไม่เว้นเลยอะไรก็ไม่รู้อ่ะอย่างน้อยก็มีไม้ให้เราตอนนี้อยากได้เหล็กมากเลยค่ะทำไมเหล็กไม่โผล่มาเลยคะเนี่ยบุ๋มต้องรอไปอีกกี่บล็อกเนี่ยคือมันไม่มีแบบมันไม่มี <laughs> คือมันไม่มีน้ำกับถังลาวามาให้ไงคะทุกคนแล้วผีว้ายผีใสๆทุกคนผีหายตัวได้หรอ บ้าบอโอ้ยจะบอกทำไม เขาดูว่าเกาะแล้วมันเล็กอะ ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเราเริ่มต้นใหม่ได้เอ้ย ตุยเย่ไปซะเจ้าวัวขยับไปอย่ามาเกะกะเราเราไม่อยากทำให้นายตกลงไปโอ้โอเคของดีๆมาแล้วหนึ่งอย่างนั่นก็คือสิ่งนี้ เราจำเป็นที่จะต้องปักไอ้นี่ของเราให้สว่างไว้เพราะบุ๋มไม่ค่อยมั่นใจกับแบบซอมบี้เท่าไหร่ว่าซอมบี้มันจะเกิดง่ายแค่ไหนนี่คะดังนั้นก็ปลอดภัยไว้ก่อนเป็นดีเนาะ โอเคเราก็ทุบของเราไปอู้เหล็กมาก้อนแรกเหล็กมาแล้ว เก็บเหล็กแป๊บทุกคนอ่ะอู้ลืมไปต้องทำอุปกรณ์หิน ไอ้บ้า เหล็กก้อนแรกของบุ๋มไม่ได้พลาดเพราะใครค่ะพลาดเพราะตัวเองทั้งนั้นเลยตั้งใจขุดแป๊บหนึ่งนี่ค่ะเสียดายเสียดายมากเสียดายเหล็กอันนั้นมากกว่ามันจะโผล่มาให้เราเห็นนะน่ะอุ้ยวู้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 ติดพิษโอ้โหพึ่งพิษสุดยอดไปเลยแต่เหมือนว่ามันตีเราแค่ครั้งเดียวมันก็หยุดตีแล้วใช่ปะโอเค จะถือว่าเราพลาดคอแล้วกันนะ แต่อย่ามาบินใกล้เราได้ไหมเผื่อเราแบบเผลอไปทุบน้องอู้เหล็กก้อนที่สองมาแล้วตกใจนึกว่าจะเก็บมาได้นะเนี่ยนะเหล็กก้อนที่สามแต่จริงๆเพิ่งได้สองก้อนเพราะว่าอีกก้อนนึงมันบุ๋มทุบเสียไปนะคะ โอเคมา ยังไม่มีที่ขุดเหล็กเหล็กวู้วู้ สามก้อนแล้วว้าวเก็บไว้ในกล่องก่อนดีกว่า กันนะคะกันมันตกลงไปข้างล่างตอนนี้บุ๋มต้องการแค่หินค่ะโอ้โหเพชรทุกคนเพชรมาแล้วแบบแล้วไม่มีที่ขุดที่จะแบบขุดเพชรได้เลย แบบนี้ทำไงเสียทิ้งสิคะแล้วเสียงบุ๋มเป็นอะไรโอเคแป๊บนึงนะ <laughs> ขุดต่อไปค่ะ นี่มันไม่ใช่ Minecraft ชีวิตรอดแล้วแต่มันคือ Minecraft ก้มหน้า <laughs> เพราะว่าเราก็จะก้มหน้าฟาร์มอย่างนี้หรือว่าทุกคนไม่อยากให้บุ๋มก้มหน้าบุ๋มก็สามารถเยี่ยมนี้ได้อะเราไม่ได้ทำนะอะเราไม่ได้ทำนะจริง เมื่อกี้ใครทำหรอนายทำเปล่า ทำไมน้องตายไวจังอะทุกคนไม่ได้คิดว่าน้องจะตายเร็วขนาดนั้นแล้วแค่สะกิดเบาๆเท่านั้นทำเอาน้องตัวสั่นไปเลยหรือนี่พี่ขอโทษนะคะอุ๊ยเหล็กมา เหล็กมารู้สึกอารมณ์ดีทุกทีเลยจะได้ใช้อุปกรณ์เหล็กแล้วเพราะว่าบุ๋มเจอเพชรแล้วแบบ คันเขี้ยวมากที่เพชรไม่สามารถเก็บได้แต่ตอนนี้คือแบบอยากทำเตาเผามากค่ะทำไมเตาเผาทำไม่ได้สักทีเนี่ย <laughs> กรุณามาเยอะโอ้โหเพชรเม็ดที่2เร็วนี่ค่ะสำหรับซีรีส์นี้ น้องมาโอ้โห3สุดยอด very good กดไลค์ให้เลย1ไลค์ <laughs> มาแบบนี้แล้วท่านจะขุดได้ยังไง ทำอุปกรณ์เหล็กยังไม่ได้เลยอะว้ายนอนตกใจโอ้ยไก่ซอมบี้ <laughs> texture pack แต่ละอย่างนะคะเนี่ยสุดยอดมากโอ้โห <laughs> ยิ้มทั้งน้ำตาอารมณ์แบบ แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยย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 โอ้เจ้าเจ้า สุดยอดไปเลยพึ่งแต่เราตายของไม่ตกหรอกนะโถโอ้ย โอเคแล้วอุปกรณ์อะไรเพิ่มมาเปล่าไม่มีเลยเหรอ โอเค ของในกล่องก็ดีจริงๆเลย ก็นึกว่าจะมีอุปกรณ์เหล็กโผล่มาให้โถเอ้ยไม่มีนะคะปรากฏว่าบุ๋มก็ยังคงนกต่อไปอู้ เราไม่ยอมเสียเพชรก้อนนี้ไปหรอกนะ ว่าแล้วบุ๋มก็ทำการวางสิ่งนี้แล้วก็ใส่เผาเหล็กไปค่ะ แล้วก็เหล็กในนี้อีก3ก้อนเผาได้ตั้ง6เลยนะเนี่ยตอนนี้ขอต่อรอบๆเกาะออกมาสักหน่อยนะคะเพื่อจะได้ ไม่เป็นการเสียเวลามากมาย เผื่อเราแบบว่า อยากจะขยายอาณาจักรเพิ่มเร็วๆแล้วก็ต้องต่อฐานของเราให้มันกว้างๆก่อนใช่ไหมเจ้าไก่ ใช่ไหมเจ้าไก่ซอมบี้ ตอนนี้บุ๋มต่อมาเรื่อยๆนะคะก็น่าจะเท่าๆกันแล้วมั้งเนี่ยอีกสักหน่อยละกันจริงๆเอาใหญ่กว่านี้ก็ได้นะตรงนี้ไงก็จะเป็นศูนย์กลางในอนาคตอยู่ดีนะคะถ้าหากเราแบบ จะขยับขยายอะไรอย่างเงี้ยคืองงไปแล้วว่าอันไหนต่อหรือยังไม่ต่อ <laughs> งง แล้วบทงงหนึ่งอะอะไรเนี่ย มันกลายเป็นเกาะเอียงวะไปแล้วนะคะแต่ก็ได้อยู่ตอนนี้บุ๋มอยากได้เหล็กมากเลยเหล็กได้5แท่งแล้วโอเคเอาออกมาคราบได้แล้วโอ้โหได้6พอดีด้วย บรรยากาศมันช่างเป็นใจเอามาเลย2อันไม่ต้องคราฟอย่างอื่นแล้วค่ะส่วนอันนี้เรารู้สึกว่าย้ายที่ดีกว่านะคะเหมือนว่าเราวางขอบๆไว้จะดีกว่าเผื่อมันมี creeper อะไรอย่างนี้โผล่มาด้วยไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะมีแค่ซอมบี้หรือเปล่าเราก็ต้องแบบเผื่อไว้ก่อนนะคะทุกคนเผื่อไว้โอเคเก็บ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 เดี๋ยวเราปลูกต้นไม้ไว้ตามขอบขอบเกาะละกันเผื่อน้องโต จะได้เก็บผลผลิตได้ดีแล้วก็ขุดเพชรเม็ดแรกของเรา yes แค่นั้นเลยค่ะสบายใจแล้ว <laughs> มีเพชรใช้แล้วค่ะ เม็ดเดียวก็ถือว่าดีใจมากจริงๆต้องมี3-4แล้วนะเนี่ยถ้าเราไม่แบบ ยังไม่ถ้าเราไม่ได้ขุดทิ้งอ่ะเพราะว่ามันจำเป็นต้องขุดทิ้งจริงๆโอเค ไปค่ะโหยมาแบบสลับบล็อกกันดีเหลือเกินเหล็กมาอีกก้อนหนึ่งแหละวันนี้ขอสักประมาณ500บล็อกแล้วกันนะคะทุกคน โอเคมาตอนนี้มาอุ้ยทำไมต้องเป็นสีเขียว <laughs> everything เป็นสีเขียวหรือไงเนี่ย มาเป็นสีเขียวแบบนี้ก็ตกใจเป็นนะคะเนี่ยโอ้เพชรเม็ดที่สองอารมณ์ดีเพราะมีเพชร <laughs> ไปขุดต่อไปเรื่อยๆอย่าไปย่อท้อวัยรุ่นโอ้ยจะมายืนหน้าข้างในนั้นมาไหมแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะสร้างเกาะให้อยู่แบบโดยเฉพาะเลยดีไหมเราเก็บของเก็บของ โอเคมีหินที่บุ๋มอยากได้มาแล้วนะคะตอนนี้เราจะทำเป็นรั้วนะคะสำหรับกันพวกเผื่อ monster เกิดนะคะจะได้ไม่ไประเบิดกล่องเรานั่นเองนะเพื่อเป็นการป้องกันนะคะทุกคนโอเคเตอเดอเตอเดออุ้ยดึงไงเลยแล้วก็มีศัตรูตัวแรกโผล่มาแมงมุมยังไงล่ะคะเอ้ยจะปุ้ย คือ map นี้เขาใส่ texture pack ทำให้เราไม่รู้ว่าตอนไหนคือกลางวันกลางคืนนี่ค่ะเนี่ยมันก็ดูมืดๆเหมือนกันหมดแต่ดูสิ ท้องฟ้าเป็นสีแดงอย่างกับวันสิ้นโลกโถเอ้ย อะไรอะเมื่อกี้ใครมาเหรอโอเคไม่เห็น <laughs> ขอโทษด้วยนะเมื่อกี้เหมือนจะเป็นชาวบ้านนะคะแต่เขาก็ให้ทำการตกลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอแสดงความเสียใจ ขุดอย่างเมามันมากอุปกรณ์ไอ้นี่หมดแล้วเหรอโอเคบุ๋มไม่ได้ทำขวานมาใช่ไหมเดี๋ยวเผาไอ้นี่เผาไอ้นี่แป๊บโอเค ยังไม่พออีกเหรอพึ่ง เราจะฆ่านายเดี๋ยวนะ อย่าทำให้เราโมโห เดี๋ยวนะอันนี้ขอมาทำรั้วเพิ่มอีกหน่อยเรามาล้อมรอบตรงนี้ให้ โอเคเป็นแบบนี้น่าจะปลอดภัยขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ <laughs> มันเหมือนหลุมศพเบาๆเหมือนกันนะคะเนี่ย เราป้องกันไว้ก่อนไงเรากลัวแบบพวกสัตว์บนเกาะเราเป็นอันตราย อีกเม็ดนึงค่ะอีกเม็ดนึง โอเคแล้วเราก็มาคราฟกันเลยดีกว่า นี่ก็จะได้เป็นขวานออกมาเป็นที่เรียบร้อยนี่ค่ะมา ในเวลาขุดต่อวันนี้เป้าหมายของเราก็คือ500บล็อกนี่ค่ะ อุ๊ยรู้สึกเหมือนจะมีผึ้งมาอีกเมื่อกี้ใช่ปะอันไงล่ะ บางคนสงสัยทำไมบุ๋มต้องยอมผึ้งนี่คะ คือแบบ ก็ไม่รู้จะไปวิ่งต่อยน้องทำไมเนาะ <laughs> มาตอนนี้อะไรยังไม่ไปยอมไปก่อนแต่อย่ามาบ่อยมากก็พอไม่งั้นเราได้เห็นดีกันแน่เจ้าผึ้ง รอบนี้ไม่ยอมแล้ว <laughs> เมื่อกี้เพิ่งพูดไปรอบนี้ก็คือแบบเนี่ยพอเราตีอ่ะมันก็จะแบบตามมาตีเราหมดอ่ะไม่รู้ว่ามันจะแค้นอะไรเราขนาดนั้นเหมือนกันนะคะเนี่ย อ้าวตอนนี้บุ๋มรู้สึกรวยเพชรขึ้นมามากๆแล้วเนี่ยค่ะ มันน่าจะมีวิธีการปั๊มแร่เพชรบ้างเนาะนอกจากแบบปั๊มพวกเหล็กพวกอะไรอย่างเงี้ยแบบฟาร์มเหล็กเป็นฟาร์มเพชรอย่างเงี้ยนะคะแต่มันคงเป็นไปได้ยากอุ้ยเจ้า เยี่ยมเยี่ยมมากพระเจ้าจอร์จรู้สึกว่ามันออกมาแต่ละทีน่าจะออกมา2ตัวใช่ไหมคะหรือ3ชาวบ้านคนที่1โอ้โห เจ้าผึ้งเล่นงานบุ๋มเกือบตุยไปแล้วนะคะเนี่ยเพิ่งเห็นโอ้โห มีเนื้อไก่ที่บังเอิญไปทุบน้องตุย <laughs> ขอโทษนะเจ้าไก่นะเรามากินไก่ก่อนดีกว่า อย่างนี้บุ๋มควรย้ายตรงนี้ออกนะคะเนี่ยมันดูแบบเดินไม่สะดวกเอาวางตรงนี้ ตรงนี้เราเผาเนื้อแป๊บมองอะไรเดี๋ยวก็กลายเป็นอาหารหรอกโอเคอุ้ยข้างหน้าเรามันเหมือนเป็นโรงแรมนะคะหรือเปล่าหรือไม่ก็โรงพยาบาลนะ เดี๋ยวเอาไว้น่าจะเป็นเกาะแรกที่เราจะไปเพราะว่าเกาะข้างหลังมันดูไกลกว่านิดนึงโอเคแต่ว่ายังไม่ใช่วันนี้นะคะวันนี้ก็มาแบบหาของก่อนให้มีความเตรียมพร้อมก่อนเพราะไม่รู้ว่าข้างในจะมีซอมบี้หรือมีอะไรหรือเปล่านะคะถ้าไม่พร้อมก็คือจะยุ่งยากกับชีวิตนะออกมาจากตรงนั้นได้บ่ล่ะ ตอนนี้400บล็อกแล้วนะคะใกล้จะ500บล็อกแล้วพอครบ500บุ๋มก็น่าจะไป ทำเกาะให้มันดูดีขึ้นแล้วก็อาจจะมีการขยายเกาะเล็กๆไปข้างๆนะคะเพื่อสำหรับพวกสัตว์ในเกาะของเราจะได้ไปอาศัยอยู่เนาะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราขุดพวกนี้ไปก่อนสำหรับ EP หน้าบุ๋มรับรองว่าเดี๋ยวเราไปตะลุยเกาะที่อยู่ตรงนู้นกันนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาด EP หน้านี่หนอนหนอนอุ้ยหน้าตาน่ากลัวมากใกล้แล้วตอนนี้ขอมุ่งมั่นในการขุดไว้ เจ้าแก่ จิ๊ก อุ้ยปิดตัวเองไว้แบบนี้เวลาออกทำไงเนี่ยโอเคเอาแบบนี้แล้วกัน อุ้ย2ตัว โอ้ยนี่มันห้ามไม่ได้จริงๆอ่ะทุกคนมัน <laughs> แล้วก็มันก็มาบ่อยด้วยนะประเด็นนะเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวแบบคอยกัดกินเลือดเรามีโดนพิษนานโอเค80แล้วค่ะใกล้จะบล็อกที่500แล้ว อีกไม่นานความฝันของเรามีตัวอะไรเข้ามานะ ตกใจหน้าไก่ <laughs> ทุกคนอย่าตกใจนะบุ๋มตกใจก่อนไปแล้ว <laughs> น้องคือไก่นะคะไก่แล้วอีก2บล็อกอุ้ยมาสวัสดีสวัสดีจุ่มปุ้ยโอเค แล้วก็ไปกันต่ออู้บล็อกที่500เขามีกล่องที่เป็นประโยชน์ที่สุดเลยขอบคุณค่ะ <laughs> ก็ครบ500บล็อกอย่างที่บุ๋มบอกเป็นที่เรียบร้อยนะคะขอเก็บของดูก่อนว่าเราได้อะไรมาเยอะสักแค่ไหนนะตอนนี้นะ สิ่งแรกที่อยากจะทำตอนนี้ก็คือการเอาบล็อกอะไรก็ได้ที่มีเยอะๆบนเกาะนะคะมาทำเป็นรอบๆเกาะเนาะ มันจะได้แบบดูดีขึ้นอะไรอย่างนี้ขึ้น ก็มีความดูดีอะไรอย่างนี้ <laughs> เกลียดอะเกลียดความดูดีอีก14บล็อกไม่มีทางพอแน่นอนแล้วก็วางไปก่อนเดี๋ยวมีคราวหน้าค่อยมาทำการวางเพิ่มก็ได้นะคะ อุ้ยโอ้โห1บล็อกของเรานี่ช่างเป็นอะไรที่แบบ ยังขาดอีกครึ่งหนึ่งเลยนะคะโอ้ยลืมไปต้องขุดบล็อกออกก่อน <laughs> เอาออกไปโอเคจากนั้นบุ๋มก็คิดว่าเดี๋ยวเรามาต่อไปอีกเกาะหนึ่งกันเลยนะคะ5ประมาณนี้ก่อนอันนี้มันต้องเป็นไอ้นี่เพราะว่าไม่ใช่นะคะบุ๋มจะวางเป็นไอ้ขาวๆไดโอไรแล้วรอบนะคะตรงนี้ก็เลยจำลองไว้ก่อนแล้วขอบๆก็จะเป็น เฮ้ยหรือว่าแบบวางไป3บล็อกมันก็จะกว้างเกินเนาะเอาแค่นี้ไปก่อนมันไม่ใช่เกาะที่จะใหญ่มากนะคะแต่อนาคตก็ไม่แน่จะมีการปรับปรุงเพิ่มก็ได้ วางอันนี้ไปเลย แล้วก็อีกบล็อกนึงใช่ปะ1 2 1 2แล้วก็เลี้ยว นับรวมกันเป็น1 2 3 4 5 6 7 7บล็อก
1 2 3 4 5 6 7โอเค
ก็เลี้ยวโอ้โห ก็เยอะๆอยู่นะใช้บล็อกเยอะอยู่นะ <laughs> ไม่ได้คิดว่าจะใช้เยอะขนาดนี้ตรงกับตรงนี้แล้วก็เลี้ยว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยก็คือ บล็อกหมดนะคะบล็อกดินเราใช้บล็อกดินเปลืองมากเลยค่ะเนี่ยบุ๋มว่าดินไม่ต้องเยอะหรอกเอาดินสักฝ่ายหนึ่งแล้วก็มีพวกหินพวกไม้สับๆกันไปก็ได้ เพราะว่าเผื่อชาวบ้านแบบมาอยู่ด้วยเราแบบเลี้ยงรวมกันไปเลยนี่ค่ะ ให้แบบชาวบ้านเฝ้าสัตว์ให้เราไปเลยเพราะว่าคือแบบก็ยังไม่ได้ทำเกาะชาวบ้านไง โอ้โหมันใหญ่เท่าเกาะเราเลยนะเนี่ย <laughs> เพิ่งมองแสดงว่าเกาะบุ๋มก็ต้องมีการขยายเพิ่มอีกในอนาคตนะคะเนี่ย งั้นอย่างแรกที่ควรทำตรงนี้ก็คือปักทอดค่ะเดี๋ยวซอมบี้เกิดโอเค แล้วอาหารนะมีอีกไหม ดูท่าแล้วไม่น่าจะมีนะคะ มีเมล็ดพันธุ์อยู่2แล้วบุ๋มทำไงได้บุ๋มมี2วิธีก็คือโดดลงไปตายก็ได้แต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันโอเคสำหรับในวันนี้นะคะทุกคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะบ๊ายบาย